ตอนนี้มาฮอดบ้านสีสว่างใต้แล้ว สาวๆก็กำลังเตรียมงาน
เฮ้ยคือเฮาคือผู้หญิงกันเลยถึงหลานน่ะลูก
สบายดีสาวๆทั้งหลาย
โดยสบายดี
สบายดีพี่น้อง บอกไป
สบายดี
มีแต่ผู้ขี้คุย
สบายดี
บ่
ก็ยังว่าสบาย
สบสบายดีแต่บ่มีไฟแนมมาเนาะก็เลยว่าขี้คุย
สบายดีพี่น้องแม่สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ
จะกูเพลงเอาเนาะ
ผมเองสบายดีสาวเราคนบ้านนอกเด้อ
เขายังหนาวเขายังหนาว
แล้วอยู่กับตาผ้า
หนาวแห้งพี่น้อง
บาวี่เด้อพี่น้อง
ก็เพลงเอากักเลย
บ้านสามีหนาวแห้ง บ้านหัวหน้าคือสิบ่หนาวปานใดเนาะ
ป้าโธ่ข้าวเปียกเฮาตัดเป็นตอนเป็นตอนเรียบร้อย
หนาวบ่
อืมโธ่ เครื่องปรุงเนาะ โอ้ถ้วยบ่วงห่วงจอง
จ้ะเดี๋ยวนี้มันโหไปเพื่อนมาได้
กูน่ะมาแต่หกโมงบ่ทันได้ฮอดหกโมงซ้ำนะ
เห็ดหยังกันยังทันละเละ
ป้าโธ่ เตรียมการไว้ข้างใน
มาโลพูนเขาพี่ภาษาผู้ผู้เดียว
หาพื้นหาลัว
หาพื้น
เรียกว่าไปนัดหรือเปล่า ฮะ ไม่ใช่มันติด
เป็นหยังเลย
ยิ่งใหญ่กว่ามัน
แบบพิธีพิถันน่ะ เอาให้มันแลบๆสุดๆ
เอามันบ่ได้ใหญ่ได้หมอขนาดน่ะ
เอ็งกับมันน้อยเอ็งมันตีมันใหญ่
น้อยก็ยามาแล้วเส้นอันนี้ มันจะเป็นอีหยังมันก็แนวนี้แล้วว่าเส้น
มันเข่าแขวแม่งเบิด
อันนี้ ว่ามึงก็สร้างว่ามึงจะไปให้มันเป็นอะไรอันนี้น่ะ
มันเป็นพานเหรอวะ
เออ
หมดแล้วมันก็แนวนี้แหละ
ที่ใหญ่เนี่ยมันจะหยับมันอันนี้เรารู้ชึกว่าหยับเนี่ยหลุดแล้วข้อเลย
ห่าน โอ้ยว่าคือมึงบ่เคยไปกินนี่เคยหมอนี่เขาให้เห็ดให้กันน้อยกว่านี้อีก
ตั้งแล้วเนาะหม้อหนึ่งเนาะ ลุงเฮานี่หนาวลุงเฮาก็เผากองไฟ
หนาวหนาว
คุ
ซบเขาเลยเจ๊นจะเลย
แต่ว่าน้ำมันไหลค่อยเนาะมันจังบ่เต็ม
ไม่ได้วันเดียว
<laughs>
เนี่ยนี่สองทอดจะเบิ่งแน่ จะเบิ่งจะเบิ่งหัว
เอ้ยคอนแล้ว
กันอยู่แบบคือที่สองหัวใช่ปะ
เวียกเล่าอันนั้นเด้เราเว้าเมื่อคืนนี่เด้
เอาบ่มาแม่นบ่
แม่นก็ถามเราเมื่อคืนนี่เด้
เลยบอกเวียก
พอเขาเร่งงานเด้เขาเร่งให้มันแล้วเราเราบ่ได้มา
เอา
ตัดเงินมัน
มาเขาก็หักเงินเดือน
หักแล้ว
ก็เลยพาเอาเฮ็ดให้มันแล้ว ตอนนี้ก็ซอยอันนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เบิ่งตอนต่อไปอีก
อันนั้นเนาะตอนนี้แม่น้องวีเพิ่นสิ อันน่ะเฮาล้างอยู่นี่มันบ่สะดวกน้ำก็เลยสินะเอาไปล้างอยู่ก๊อกพี่น้องอยู่หน้า บ่อนนั้นเพิ่นปลูกดอกไม้อยู่หน้าห้องห้องเรียนเนาะ
มันสิเหลือกระซ้ำได้ไง
อืม เลือก
บ่แล้วเอาไปซ้ำหนึ่งได้มันเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาได้หลาน
อืม
อันนี้พ่อเห็นงานโต๊ะจีนเลยได้นี่
เนาะ
ไปหับจ้างทั้งในกับสิไปเลยได้นี่กันว่า มีเต็นท์มีโต๊ะมาครบนี่ครบสุดเลย
มีมี มีงานอะไรเนาะ
รับงานโต๊ะจีน
โต๊ะจีนเพิ่นโอ้เต็มที่เพิ่น
ตัว กับเบียก
บ่แม่นเขาเปลี่ยนจังไข่นะครับ เขาจูงัวเป็นโตมาให้ที่จะหักครับมาบ่ นี่งัวตัวนี้ว่าซั่นเฮ็ดให้ค่อยว่าซั่น
โต๊ะจีนละ
ป้าโถ่ ตัวนี้ละ
ว่าจุงว่าเป็นโต๊ะกันงานละหมื่นแล้วจะยิงงานหลังหับ
อ่ะ ให้ลุงให้ลุงไปตากล้องใหม่บัดนี้เข้ามาหามกูตาม
โอ้ยหมื่นบ่เฮ็ดได้ลอย
ให้ลูกไปนะคะ
มากูจะเคย
ไปพี่น้องบัด
ข่อยนี่เลยนะอ้าวเจ้าซื้อกับเจ้าเลย ข่อยได้สองมือ บัดมาจะบ่ได้ห้ามสองสามคน
แบ่งแบ่งร้อยแบ่งเอาแบ่งเอา กำลัง
ห้ามสามเลย
จะล่างเส้น
โต๊ะต้นมาบอกมาตั้ง
เศร้ายังหนาว กล้องก็จะสั่นจักหน่อย เออ
นี่ ฟ้าจะเสียหลังเลยงามเนาะ น้ำมันนะ น้ำบ่แห้งน้ำบ่ลายบ่เนาะปกติแต่ตะตะมันเนี่ย
แบบแห้งอัน น้ำนี้มันใส่อ่าง สบายดีเด้อสบายดีสบายดีเนาะ ใส่อ่าง
ระบบของเรา
บ่แห้ง
อืมนางโบ
แต่ได้อ่างตั้ง
นางโบพังลาวเนี่ย
อ่าง
เจอ ทางหลังโรงเรียน
ตัวนี้มันใส่บ่ได้เนาะ
นี่ค่ะ มันจะใหม่นะ ตั้งไว้ซื้อมันเหลือ
ปั๊มบ่แห้งบ่
ห้านอันเป็นอันทางใส่อ่ะ
โอ้โอ
น้ำคือสิเย็นขนาดเลย
้
ไปเรื่อยๆ
มันบ่แม่นได้เด้เนาะเอาลงจากแท็กเนาะ
รู้จักแท่งมันจะบ่แห้งคันใดนี่แห้งแล้วตาด
อันบางเทือนไม่แท่งน้ำหน่อยกับบ่แห้ง
อืม
ปกติก็แห้งแห้ง อันคิดเบิ่งว่าอันนี้นะในในขวดที่เขากดแต่ในขาตาตา
มื้อนี้ลุงเป็นตากล้องให้
ตากล้องให้บ่บ่นี่
บ่หนาเป็นตากล้อง
หัวหน้า
บ่หนาเป็นมือกล้อง
หัวหน้ามือกล้องเอง
ใส่ใส่งานหัวหน้าบ่ได้เด้ เพิ่นเฒ่าแล้ว
ใส่งานหัวหน้านักบ่ได้ได้หนาวๆนั่นนี่บ่
ล่มมีได้บ่
เลยขนาดลูกน้องยังสั่น
เอาหลังกับซาย
มันต้องได้สองน้ำเนี่ยเนาะจึงได้เนี่ย
เออมันกับหนาว
สองน้ำเลย
น้ำมันอุ่น
ล้างท้องน้ำมันจังใส่
เขาก็ซ้ำลงไปตั้งไปยัง เนาะ
ไม่ค่อยสิแบบว่าให้มันไล่ตะตัดออกเลย เฮ็ดให้มันไล่ตะตัดออกครับ ใช่ ทีมงานเฮาก็จะพ้นยังอึกอยู่
เออ จำนวนหนึ่งก็พวกวิ่งเด้
ใช้ทุ่งยางได้
ทำ อันนั้นนู้นเนาะเก็บก้อนหินดูที่ห้องขังเนี่ย มันไล่ทางมันไล่ มันไล่ออกทางนู้น
ใส่กระทงยางคือบ่เอา
เขาด้วย ห้องคณะอีกนะ ให้มันไล่ขังคนด้วย
ตอนนี้
มันไล่แป้งไล่ออก
โอ้ยโมพ่อ
หนาวเด้อพี่น้องเอ้ย
มันสิงามดอกเนาะ
ใช่แล้วขนาดมันไร
คือแห้งแท้เนาะคือว่ามีกอกรถ แห้งแห้ง
มันไล่ลงปูมันบ่ไล่ลงปลูกดอกไม้
บ่แม่นหนาวหรอกมันเย็น
คือว่าเล่น หยุดกับลายมือเติบเลยดิสองมือ
เฮ็ดไม่ได้เสือเอาเลยบ่
ปล่อยให้มันไล่ออกน้ำสักก่อนให้มันที่บางๆน้ำไปเถอะเนาะ
โอ้ยเพิ่นให้น้ำมันสีจางๆซะก่อน
ถ้าคือบ่ห้ามยับปุ๋ยน้อยนึง
เอาไปห้องก่อน
เอามาดีเลย มันไล่ผ่านออกไปน้ำมันที่มันไปซื้อ
น้ำแป้งนะ
เมื่อนั้นคักจะได้สดกินกับมันหมอนปาก มันเป็นอะไร คือว่าเฮาเฮาลวกมันมาเห็นมันแป้ง
เศร้าโลพี่น้องกระเปียง
เศร้าเลย
เศร้าโล เศร้าคง
เออรีบๆลง น้ำก็คักเด้ <laughs> มันมีกอกเปิดตรงบ่เนาะเจ้ามีเปิดน้อง แล้วเพิ่นอันอัดขึ้น
ก็สิมีอยู่ใดเพิ่น
เพิ่นอัดขึ้นหันเลยว่ากอกใด คือสิกินปัจจุบันเลย
มาก คือจะได้หลายนาทีแล้ว อ่า ได้หกละ หั่นหอมพี่น้องอันนี้ห้อยหนาเด้อเนาะ แม่น เราต้องสายนี่เราก็หั่นห้อยหนาคือกันบ่แม่น
ไปตะพูนเฮ้ยตะพูนเฮ้ยผู้ เชิงโต๊ะ
ปัญหากอกว่าบ่เห็นเนาะ
มันจังไม่ใช่ยาง
คือสั่นๆแท้ตีไก่เนี่ย
สั่นยับหนาว
เพิ่นชู้ว่าจ้องดากมันในเด้อว่าซั่น
จ้องดากมันบ่
เออ
เอ้า
โอ้ย
คือจะมาแห้งเนาะดากมันนี่
เพิ่นอันต้มแล้วเพิ่นมาอันนั้นมาสีกเนาะ
ได้สอง ยังสาม ไม่สาม
เนาะ เบิ่งหัวหน้าทีมเพิ่นอันนะเฮ็ดหยังก็อันนี้
เรือน้อยตะเวนนี่
โอ้ขอบใจได้หลายเพิ่นจกเงินในทงเพิ่นมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เพื่อผู้ใดอยากเลี้ยงก็ เลี้ยงเลย <laughs> ตอนนี้เราเลี้ยงเอง
เรียกเรียกแต่เรื่องนี้เนาะ
<laughs>
หน่อยเด้อแม่ก็
นี่ตะเวน
นำไป สบายดีพี่น้อง
ได้ได้หมักโมเอ้ยได้ได้หมักตะเวนเขี่ยวกันฉะนั้น
เสาโบลิงไผ่ไปนะเสาโบ
โอ้พอชู
มาสู้ ลูกดิ
หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมพี่น้อง ทีมงานเรากำลังไล่สดอยู่พี่น้อง กำลังไล่สดอยู่ตอนนี้ เอากะยังมาทันต้มเนาะข้าวเปียก เพิ่นว่าใกล้สิฮอดใกล้สิฮอดสิบเอ็ดโมงเพิ่นจังสิต้มเนาะ
สบายดี
สาวบัวพาเพิ่น รอชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเนาะ ว่าอาจจะมีไผมาร่วมงานนำเราเนาะ